พร้อมยัง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะคุณพี่
นางเกติกาคงสุขค่ะ
อยู่บ้านไหนคะ
อยู่บ้านปราสาทเบงกลุ่มวิสาหกิจบ้านปราสาทเบงค่ะ
ค่ะ วันนี้มากี่ท่านคะ
วันนี้มา10 คนค่ะ
10 คน คุณพี่ได้วัวตัวไหนเอ่ยชี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ตัวเล่นี่ค่ะโชคดีมากเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ที่ได้ตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่าจะ
ถูกชะตาไหม
ถูกชะตาค่ะถูกชะตาวัวตัวนี้มากเลย ก็จะ
มีชื่อให้น้องหรือยังคะ
ยังค่ะ เดี๋ยวจะไป คงไปตั้งที่โน่นนะคะ
ไปตั้งที่นู่น
ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่า มาตั้งไกลค่ะปราสาทเบงก็ไกลนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ใกล้ๆแต่ก็มีความตั้งใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจที่จะมารับวัวหลวงพ่อก็จะดูแล เขาอย่างดีเลยค่ะ
อืม อยู่ที่บ้านมีการจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อต้อนรับน้องไหมคะ
มีแปลงหญ้ามีทุกอย่างค่ะข้อก็เตรียมไว้แล้วค่ะ
อืม ปัจจุบันนี้มีวัวกี่ตัวคะที่บ้าน
ปัจจุบันมีอยู่10 ตัวค่ะ
10 ตัวเนาะ อยากจะฝากอะไรถึงหลวงพ่อไหมคะ
ก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่ให้ความเมตตากับลูกหลาน จะได้ไปต่อยอด
อืม
มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ